สัตว์มีกระดูกสันหลัง จะมีกระดูกสันหลังจะอยู่เป็นแนวยาวไปตามด้านหลังของสัตว์ กระดูกสันหลังจะต่อกันเป็นข้อๆ ยืดหยุ่น เคลื่อนไหวได้ มีหน้าที่ช่วยพยุงร่างกายให้เป็นรูปร่างทรวดทรงอยู่ได้ และยังช่วยป้องกันเส้นประสาทอีกด้วย สัตว์พวกมีกระดูกสันหลัง นักวิทยาศาสตร์แบ่งสัตว์มีกระดูกสันหลังตามลักษณะที่คล้ายคลึงกันออกเป็น ห้า กลุ่มดังนี้ กลุ่มปลา เป็นสัตว์เลือดเย็น อุณหภูมิร่างกายปรับตามสิ่งแวดล้อม อาศัยอยู่ในน้ำจืดและน้ำเค็ม หายใจด้วยเหงือก มีครีบช่วยในการว่ายน้ำ ปฏิสนธิภายนอกร่างกาย วางไข่ในน้ำ ออกลูกเป็นไข่มีเยื่อหุ้ม เช่น ปลาการ์ตูน ปลาทอง ปลานิล ปลากระเบน ปลาหางนกยูง ม้าน้ำ ปลาคราฟ ปลากัด ปลาช่อน สอง กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก เป็นสัตว์เลือดเย็น อุณหภูมิร่างกายปรับตามสิ่งแวดล้อม อาศัยอยู่ทั้งในน้ำและบนบก มีผิวหนังชุ่มชื้นและไม่มีเกล็ด ตัวอ่อนหายใจด้วยเหงือก ตัวเต็มวัยหายใจด้วยปอดและผิวหนัง ปฏิสนธิภายนอกร่างกาย วางไข่ในน้ำ ออกลูกเป็นไข่มีเยื่อหุ้ม จำศีลช่วงฤดูหนาวหรือฤดูร้อน เช่น กบ เขียด ปาด คางคก อึ่งอ่าง ซาลาแมนเดอร์ สาม กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน เป็นสัตว์เลือดเย็น อุณหภูมิร่างกายปรับตามสภาพแวดล้อม อาศัยอยู่บนบกเป็นส่วนใหญ่ หายใจด้วยปอด ผิวหนังแห้งไม่ชุ่มน้ำ และมีเกล็ดปกคลุม ปฏิสนธิภายในร่างกาย วางไข่บนบก ออกลูกเป็นไข่ มีเปลือกแข็งหุ้ม ผิวหนังมีเกล็ดแข็งปกคลุม มีเล็บปลายนิ้วมือ เช่น ตุ๊กแก จิ้งจก เต่า จระเข้ งู กิ้งก่า อีกัวน่า โคโมโด สี่ กลุ่มนก เป็นสัตว์เลือดอุ่น อุณหภูมิร่างกายคงที่ไม่ปรับตามสภาพแวดล้อม อาศัยอยู่บนบก หายใจด้วยปอด ปฏิสนธิภายในร่างกาย วางไข่บนบก ออกลูกเป็นไข่ มีเปลือกแข็งหุ้ม มีปากเป็นจะงอยแหลม ไม่มีฟัน มีปีก มีกระดูกกลวงเบา สัตว์ปีกบินได้เช่น ไก่ เป็ด นกแก้ว นกกระยาง นกเขาชวา หงส์ สัตว์ปีกบินไม่ได้เช่น นกกระจอกเทศ นกเพนกวิน นกกีวี ห้า กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นสัตว์เลือดอุ่น อุณหภูมิร่างกายคงที่ ไม่ปรับตามสภาพแวดล้อม อาศัยอยู่บนบกหรือในน้ำ หายใจด้วยปอด ปฏิสนธิภายในร่างกาย มีต่อมน้ำนมในเพศเมีย ออกลูกเป็นตัว ยกเว้น ตุ่นปากเป็ด ตัวกินมด จะออกลูกเป็นไข่ สิงโต ม้าลาย สุลัก แมว ยีราฟ จิงโจ้ บางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำ โลมา พยูน วาฬ